ที่มดสังเกตได้ก็คือว่า คือบางทีเราจะรู้ไม่ทันว่าเราติดขบวนไปแล้วแต่ว่ามันจะมารู้เมื่อว่าเรื่องที่เราคิดนั้นมันเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ มันจะยาวแล้วมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ถ้าเกิดว่า มันกลับย้อนกลับมาที่ผู้รู้เนี่ยเราก็จะ ไม่หลงไปเป็นตัวปรุงแต่ง อันนี้คือที่เข้าใจนะคะแล้วก็ ผู้รู้ตัวที่มันเป็นผู้รู้ผู้คิดนะคะเวลาที่เราที่ผู้รู้ผู้คิดตัวเนี้ย มดรู้สึกว่ามันมีน้ำหนัก มันมี คราวที่แล้วมดเคยกลับเรียนหลวงตาไปแล้วค่ะว่ามันรู้สึกว่ามันเหมือนมันมี จุดสตาร์ทอ่ะมันมีต้นตอมันมีมดไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร พอดีอ่านในที่ถอดเทปหลวงตาค่ะจะมี มดจำไม่ได้ว่าเป็นหลวงปู่อะไรจะพูดว่ามันเหมือนมีต่อม ซึ่งมดรู้สึกว่าคล้ายๆอย่างนั้นแต่มด
ตามหาบัวมีจุดหรือต่อมผู้รู้จะเป็นอวิชชา
อ๋อค่ะค่ะใช่แล้วก็
ตามหาบัวญาณสัมปันโน
ค่ะคือเหมือนกับว่าเรารู้ว่ามันมีอะไรสักอย่างอ่ะรู้มันมีตัวผู้รู้อะค่ะมันรู้สึกได้แล้วก็ แต่ว่าเวลามันก็จะรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเวลาที่ตัวผู้รู้ที่เป็นธาตุรู้จริงๆเกิดเนี่ยมันก็จะพลิกมาให้เห็นนิดเดียวซึ่งรู้อันนั้นน่ะมันจะแตกต่างมันจะเป็นรู้ที่ไม่มีน้ำหนัก แล้วมันคือมันปราศจาก ทุกอย่าง มันไม่มีอะไรค่ะมันเป็นรู้ที่มันไม่มีอะไร แล้วก็ คือ มันก็คือเป็นสังขารกับวิสังขาร ก็คือไอ้ด้านที่มันมีน้ำหนักมัน มีอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็คือการปรุงแต่งละที่เราหลงเป็นไปเป็นผู้ปรุงแต่ง แล้วก็ เวลาที่เราอยู่กับคือมดเข้าใจคำว่าอยู่กับผู้รู้อย่าทิ้งกายอย่าทิ้งผู้รู้อะมดเข้าใจมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่มดไม่รู้ว่าผู้รู้คืออะไรด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วก็รู้สึกได้ว่าเวลาที่เราอยู่กับผู้รู้อะจิตมันจะตั้งมั่น แล้วก็มันจะ รู้กายขึ้นมาด้วยมันพ่วงกันมาค่ะ เพราะว่าผู้รู้มันก็อยู่ในกายพอเราอยู่กับผู้รู้เราก็จะอยู่กับกายไปด้วย แล้วก็ จิตที่พุทโธก็ คือจิตผู้รู้ที่พูดได้คิดได้ ใช่ไหมคะหลวงตา จิตที่เราพุทโธอ่ะคือตัวพุทโธเนี่ยมันก็คือจิตที่พูดได้คิดได้แต่เราพุทโธเพื่อที่จะไม่ให้มันไหลไปตามอารมณ์ไปตามยถากรรมอะค่ะ แล้วก็อันนี้คือความเข้าใจกับการปฏิบัติแต่ว่า คือภาพรวมของความเข้าใจเนี่ยมันก็ยังจะเป็นทฤษฎี แต่มันเหมือนเรามีแผนที่แล้วอะค่ะเรา มีแผนที่เดินทางแล้วก็การปฏิบัติก็คือจะ เหมือนกับมีสติที่จะสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจก็จะอาจจะไม่ได้เห็นทุกอย่างเป็นสเต็ปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีมันจะเห็นเป็นรวมๆอย่างคือถ้าเรา ติดไปกับอาการของผู้รู้แล้วเราก็คือไม่เอาทั้งอาการที่ถูกรู้แล้วก็ไม่เอาทั้งผู้รู้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองอะค่ะมันจะ มีช่วงเวลาที่มันเหมือนตรึงบังคับแต่เวลามันจะพลิกมันก็จะพลิกของมันเอง แล้วสุดท้ายมันก็จะไม่มีอะไร อย่างที่หลวงตาเคยอธิบายมา นานแสนนานเพิ่งจะเข้าใจเรื่องธรรมารมณ์เรื่องการที่ธาตุขันธ์วิญญาณขันธ์ไปรู้ธรรมารมณ์แล้วพอไปรู้มันก็ส่งต่อตัวเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารแล้วมันก็จะ เหมือนเป็นวงจรอย่างเงี้ยค่ะที่มันจะรู้ต่อๆกันไปแต่มดยังไม่ได้เห็นแบบเป็นสเต็ปเนี้ยแต่มันจะเห็นเป็นรวมๆแล้วก็ เข้าเนี่ยค่ะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะหลวงตา มดรู้สึกได้ถึง เหมือนใช้พลังของครูบาอาจารย์ ใช้คำสอนใช้ธรรมะจากครูบาอาจารย์เหมือนมาช่วย คือถ้าในระหว่างวันเนี่ยจะดิ่งจะแบบว่าจะจมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบฟังธรรมะฟังซีดีอ่านหนังสือ มันเหมือนจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมา ได้เร็วเลยอะค่ะแล้วก็มันเหมือนแบบ เหมือนมันมีพลังอะไรบางอย่างอะแล้วถ้าเกิด อย่างวันไหนที่มดทำกันบ้านที่หลวงตาให้มดจะทำต่อเนื่องกันเป็นแบบหลายๆชั่วโมงเลยแต่กลายเป็นว่ามันก็จะไม่หลับไปเลยมันก็จะเหมือน มันตื่นอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วก็บางที การปฏิบัติของมดเนี่ยคือตอนนอนก่อนจะนอนทุกคืนเนี่ยจะหลับตาแล้วก็ภาวนาคือจะไม่ใช่แบบนอนแล้วหลับไปเลยอะไรเงี้ยก็จะภาวนาพุทโธไปทีนี้มันจะเห็น ไม่เป็นความคิดนะคะหลวงตามันจะเป็นป๊บแป๊บป๊บแป๊บบางทีมันก็จะเป็นแบบอะไรไม่รู้สเปะสปะ ก็จะมดก็จะย้อนกลับมาที่ตัวผู้รู้ย้อนกลับมาที่ตัวผู้รู้แล้วก็แต่กลายเป็นว่ามันจะเห็นอย่างเงี้ยทั้งคืนถ้าไม่เปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมดว่าต้องหลับแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะไม่หลับค่ะ มันก็จะเห็นไปแบบเนี้ย แล้วก็อย่างเมื่อคืนเนี้ยมันก็จะมันเป็นเหมือนความรู้สึกมันเหมือนพลังอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้เราหน้าเราบุบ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 ตาก็เหมือนบุบบุบบุบหน้าขยับขยับขยับเงี้ยค่ะมดก็จะกลับเข้าตัวหาตัวผู้รู้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่รู้ว่าพอเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำไงต่ออันนี้มดทำถูกไหมคะ
ความเข้าใจนี้ก็ถึงที่สุดแหละเป็นความเข้าใจถึงที่สุด เหลือแต่ใจถึงที่สุด ตามที่เข้าใจนี่แหละ เราเข้าใจทั้งหมดเนี่ย ไม่เกินนี้แหละแค่นี้แน่ ไม่เก่งน่าจะได้ เป็นความเข้าใจที่ถึงสุดที่สุดแล้ว เหลือแต่ใจที่เป็นจริงอย่างที่เข้าใจ ก็ต้องค่อยๆสังเกตเอา ว่า ความเข้าใจเนี่ยมันนำร่องไปเรียบร้อยแล้ว แต่ในขณะปัจจุบันบางทีมันก็ขาดสติปัญญาเผลอไผลไป ไม่ไปตามร่องที่ ใจเข้าใจไปแล้วอย่างที่อธิบายมาเนี่ย มันกลับไปใน เขาเรียกอะไรนะกลับไปในร่องเดิม ความเคยตัวเคยใจอย่างเดิมการปฏิบัติอย่างเดิมความเข้าใจอย่างเดิมมันจะ หลงไป ก็ต้องมีสติปัญญาที่ จะรู้เท่าทัน แล้วก็ กลับมาอยู่ในร่องที่เข้าใจที่อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยเพราะการที่อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ย นั่นถูกต้องแล้ว มันถึงที่สุดแล้วอันนั้นนะ ถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ปัญญาเนี่ย ทีนี้ มันก็เหลือแต่ว่า ขณะปัจจุบันเนี่ย เรามีสติปัญญาที่เห็นไหม ว่า พฤติกรรมภายในใจ ในขณะปัจจุบันเนี่ยหลวงปู่ดูลใช้คำว่าพฤติแห่งจิต หรือพฤติกรรมภายในใจเนี่ย มันเหมือนกับที่เราเข้าใจที่อธิบายไปแล้วไหม ในทุกขณะปัจจุบัน เราต้องมีสติปัญญาตรวจสอบ ในตัวของเราเองอ่ะเป็นสติปัญญาตรวจสอบเราเองว่า ทุกขณะปัจจุบันเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย มันอยู่กับผู้รู้ที่ ไม่มีอะไรเลยปรากฏไม่ปรากฏอะไรเลยไหม เป็นผู้รู้เราไปเป็นผู้รู้ที่ไม่ปรากฏอะไรเลยไหม หรือว่าไปเป็นผู้เป็นไปเป็นผู้เล่นเป็นผู้แสดง ตัวนี้ต้องเป็นสติปัญญาที่ละเอียดอ่อนมาก ปล่อยให้ สังขารทั้งหลายเนี่ยเขาแสดงปฏิกิริยา แสดงอาการเขายังเป็นปกติตามธรรมชาติของเขาโดยไม่มีใครไปแทรกแซง เป็นอิสระเลย แล้วก็ ความรู้ ก็ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยปรากฏอย่างเป็นอิสระ ไม่มีอะไรที่จะไปก้าวก่ายซึ่งกันและกันได้ ไม่มีการยึดถือซึ่งกันและกัน แต่ต้องอ่านใจตัวเองให้ขาด ว่าสังขารทุกขณะปัจจุบันมีใครเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไหม หรือว่า มีใครไปหลง ยึดมั่นถือมั่น ธรรมชาติของผู้รู้ที่ไม่มีอะไรปรากฏเลย แต่กลับไปมีผู้ไปยึดถือธรรมชาติของผู้รู้ที่ไม่มีอะไรปรากฏ คืออยากให้มันเป็นอย่างนั้น นี่เรียกว่าหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในธรรมชาติของความรู้ที่ไม่มีอะไรปรากฏหรือผู้รู้ที่ไม่มีปรากฏอะไรเลยเนี่ยกลับไปอยากให้มันเป็นอย่างนั้น ก็ต้องอ่านใจให้ขาดตัวเองว่า ไม่ยึดความปรุงแต่งทุกขณะจิตปัจจุบันที่เป็นสังขารปรุงแต่งแต่กลับไปยึด อยากไปยึดให้เป็นผู้รู้ที่ไม่ปรุงแต่ง ตรงนี้ไม่มีใครช่วยได้นะ ต้องอ่านใจตัวเองให้ขาดอย่างเดียว หลวงตาหรือพระพุทธเจ้าหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือหลวงตาเนี่ย จะชี้แนะได้เฉพาะว่า ขณะที่มันหลงไป ขณะที่หลงไป แต่ทุกขณะปัจจุบันต้องอ่านให้ออกโดยจะชี้แนะว่าหลงไปแล้วหลงไปเป็นสังขารปรุงแต่งแล้วหลงไปยึด อยากจะให้เป็นสภาพที่รู้ไม่ปรุงแต่งไม่มีความอยากปนเข้าไม่เป็นธรรมชาติแท้ๆ ก็จะบอกได้แค่นี้เองในทุกขณะปัจจุบัน แต่การใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละขณะจิตปัจจุบัน จะต้องอ่านเองอ่านใจของตัวเอง จนกระทั่งเชี่ยวชาญมากเลย ว่าหลงไปในลักษณะต่างๆอย่างไรเชี่ยวชาญมากแล้วก็หลุดออกมาได้ด้วยตัวด้วยปัญญาของเจ้าตัว ถูกต้องนะดีมากนะ ตอนนี้ก็ เป็นจิตเดิมแท้ที่ เป็นความสว่างในตัวของมันเอง โดยไม่ต้องพึ่งพิงใด นี่แน่เป็นจิตเดิมแท้ๆจิตดั้งเดิมแท้ๆหรือใจดั้งเดิมแท้ๆเป็นตัวของมันเอง เป็นตัวของมันเองแท้ๆ
หลวงตาคะบางทีอันนี้ที่มดสังเกตได้ว่าเวลาที่ใจมันสงบ มันจะเห็นว่า ไอ้ตรงที่เป็นต่อมอะไรเนี่ยทุกอย่างอ่ะเกิดตรงนี้ดับตรงเนี้ย สุขตรงนี้ทุกข์ตรงนี้เลยตรงต่อมนี้เลยอะค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ได้แต่รู้ได้แต่เห็น เช่นนั้นเนี่ยเราวางความรู้ความเห็นนี้ไปคือไม่มีรู้เห็นเพื่ออะไรเพื่อยึดอะไรเพื่อจะเอาอะไร ได้แต่มีความรู้ความเห็นเพื่อความปล่อยวางอย่างเดียวเลย ไม่ใช่รู้เห็นเพื่อไปเอาอะไรไปยึดอะไรไปได้อะไรไม่มี
ค่ะ
เป็นการรู้เห็นเพื่อปล่อยวางรู้เห็นเพื่อความปล่อยวางรู้เห็นเพื่อความปล่อยวางอย่างนี้ไปเลย ดีมากแล้วจะได้
ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของหลวงตาค่ะ
ให้พ้นทุกข์นะ ให้พ้นทุกข์ ในปัจจุบัน นี่นึกเมื่อนั้นไม่หมดจะมาได้เร็วขนาดนี้ แค่มันไม่น่าเชื่อมัน ตอนแรกเดินทางสเปะสปะมากเลยหมดเนี่ย เนาะ เดินทางสเปะสปะมากเลยอาจจะเอาอย่างนู้นเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาอย่างนั้นน่ะ แล้วทำไมมันรวบยอดได้เร็วมากเงี้ยเนี่ยฮะ ขยัน อ๋อดีมากเลยอย่าไปพลิกโหมดหลับสิ
มันก็คือไม่นอนเลย
ไอ้เนี่ยแหละผู้รู้ไม่เคยหลับเลยมันเป็นธรรมชาติแต่เราหลับตาไว้อย่าลืมตา เนี่ยเรียกว่าหลับแล้ว หลับตาไว้อย่าลืมตาแต่ผู้รู้เนี่ยไม่หลับทั้งวันทั้งคืนที่มันจะไม่หลับไปเลยตลอดกาลแล้วก็ผู้รู้เนี่ยเป็นอมตะธาตุนะไม่ตายเลย ไม่แตกไม่ดับไม่ถูกทำลายไม่ตายเลย เป็นอมตะแต่ขันธ์ห้าจะดับ ร่างกายจะแตกดับ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จะดับแต่ผู้รู้เนี่ย ผู้รู้ที่มัน ไม่หลับเลย มันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพุทโธเป็นพุทธะเนี่ย จะเป็นอมตะตลอดกาลแต่กายมันหลับคนอื่นเห็นเราเนี่ยเรานอนกลนคลอกคลอกคลอก เราหลับตาเนี่ยเราก็นอนกรนอยู่นะ แต่ข้างในเหมือนนอนไม่หลับ เนี่ยแหละ ไอ้ผู้รู้มันไม่หลับ เพราะมันเป็นธาตุรู้มันหลับไม่ได้มันไม่เคยเกิดไม่เคยดับมันไม่หลับ มันเป็นธาตุ เป็นธาตุรู้ตามธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนมันเลยไม่เกิดไม่ดับมันไม่มีอาการจึงไม่มีอาการไม่มีอาการตื่นไม่มีอาการหลับ มันจึงเรียกว่าเป็นพุทธะคือเป็นผู้ตื่นเป็นผู้ตื่นเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันไม่ไอ้ที่เราไปเปลี่ยนโหมดหลับมันผิดเราไปดับมัน ดับความรู้ จะไปดับความรู้นะ เราหลับตาไว้เนี่ยมันหลับแล้ว เท่ากับร่างกายได้พักผ่อนแล้ว เป็นตอนที่หลวงปู่มั่นท่านหลับอย่างเงี้ย มีพระไปดูเอ๊ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหลับแล้วรู้ตัวรู้ไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย แล้วก็ หลวงปู่มั่นท่านก็ <coughs> คิดอะไรเหมือนคน ไม่ได้ฝึกจิตเนี่ย แต่นอนโกนก็นอนโกนอยู่นะ มันหลับสนิทเหมือนหลับสนิทเงี้ยแต่มันไปยืนดู เวลาพอไปคิดก็เอ๊ะ คิดอะไรเหมือนคนไม่ได้ฝึกจิตเลย ไอ้ผู้รู้มันไม่หลับอ่ะผู้รู้มันพอมีใครไปสัมผัสปุ๊บมันเด้งบึ้งทำงานเลย โต้ตอบเลย